เริ่มหนึ่งเมษาหกหกกฎหมายเอาจริงคนใช้รถต้องรู้เตือนแล้วนะครับ วันนี้ครูต่างมีเรื่องกฎหมายใหม่ที่จะเริ่มใช้งานหนึ่งเมษาหกหกนี้มาเตือนพวกเรากันนะครับใครเคยโดนใบสั่งแบบนี้มาที่บ้านบ้าง นะสมัยก่อน ใครที่โดนนะครับเราไปเสีย ภาษีได้ที่ขนส่งปกตินะครับก็จะใช้รถได้ปกติโดยไม่ต้องเสียใบเสียอะไรนะครับใบนี้จะมาอยู่ที่บ้านทีนี้หลังจากวันที่หนึ่งเมษาอันนี้ครูต่างได้ข้อมูลมาจากอาจารย์ช้างนะครับมือปราบคอลเซ็นเตอร์หลังจากหนึ่งเมษาหากเราโดนใบสั่งแบบนี้ไปที่บ้าน นะครับ ถ้าหากเราไม่เสียค่าปรับ แล้วหลังจากนี้ถ้าเราไปต่อภาษีรถยนต์ของเรา นะครับเราจะต่อภาษีได้ฟังนะต่อภาษีได้แต่เราจะไม่ได้แผ่นป้ายวงกลม มาติดแสดงโชว์หน้ารถ ที่เวลาเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะตรวจ ตัวนี้ด้วยนะครับเราจะไม่ได้ป้ายวงกลมมาแล้วคราวนี้ ให้เราไปเสีย ภายในหนึ่งเดือน หากเกินหนึ่งเดือนหากเกินหนึ่งเดือนจะโดนปรับ สองพัน บาทนะครับแล้วก็โดนตัดแต้มใบขับขี่ด้วยนะครับตัดแต้มใบขับขี่ที่ออกมาเป็นกฎหมายเมื่อก่อน